สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์จ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายวันศุกร์วันที่ ยี่สิบหก เดือนแปด สองห้าหกห้ากับแอดจอยพารวยจ้า สำหรับผลสรุปหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า แนวทางนิเคอิได้หลุดไปเนาะจ้ะเนาะพี่พี เอฟ ซี จ้าแอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆจ้า ช่วงนี้แอดจอยบอกเลยว่ายอมรับเลยว่าแนวทางนิเคอินี่คือเขาแบบตะเปะกับตะปะเขาแบบกระปิดกระปอยกันเลยทีเดียวเนาะจ้า ให้รอบเช้านี่ ให้ให้รอบเช้าผลมาออกรอบบ่ายให้รอบบ่ายผลมาออกรอบเช้า ให้สูตรเดิมเขาวิ่งไปออกสูตรใหม่ ให้สูตรใหม่เขาวิ่งมาออกสูตรเดิมช่วงนี้คือบอกเลยว่าจับเส้นทางของแนวจับแนวทางของนิเคอินี่คือได้แบบยากสุดๆกันเลยทีเดียวแอดจอยกะ ปวดหัวตามนิเคอิกันเลยทีเดียวจ้ะช่วงนี้โอ้โหหัวสิปวดตามเลยจ้ะ ผลของรอบเช้าจอยให้ศูนย์เก้ารูดวันที่ยี่สิบห้าผลออกหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งสี่รอบบ่าย สามสองรูดผลของรอบบ่ายเก้าศูนย์หนึ่งห้าสี่เด่นศูนย์รูดศูนย์กลับไปอยู่ในรอบเช้าเนาะจ้ะสำหรับรอบเช้าทั้งเก้าสองเก้าสี่เก้าสองเก้าสี่นี่คือไปออกรอบเช้าของนี่วีเบิดเลยเนาะจ้ะเนาะทั้งเก้าสองเก้าสี่โอ้โหหัวสิปวดตามแนวทางนิเคอิกันเลยทีเดียวช่วงนี้เอสจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆจ้ะถ้าสูตรหลุดพักไว้ก่อนก็ได้เด้อจ้ะพี่พี เอฟ ซี จ้ะรอให้สูตรเข้าดีก่อนแล้วค่อยมาติดตามเนาะจ้าช่วงนี้แอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆจ้า เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวเข่าเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวเข่าเนาะจ้าสำหรับนิเคอิช่วงนี้ สำหรับวันที่ยี่สิบหกจ้า ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแนวทางมีเข่ามีหลุดผิดพลาดบ่ได้แอดจอยกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆจ้า อ่ารับชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะพี่พี เอฟ ซี จ้าถ้ามักถ้าชอบจังปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้า จ้าถ้าสูตรหลุดบ่อยๆก็พักไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะพี่พี เอฟ ซี จ้ากะ มารอลุ้นกันต่อเนาะจ้ามื้อนี้ วันนี้จอยให้เด่นอยู่ที่สอง หนึ่ง สองมีสองศูนย์ สองสี่ อันนี้คือสูตรของแอดจอยเองโดยจ้าแอดจอยบอกเลยว่าเคยแอดจอยเคยบอกพี่พี เอฟ ซี อยู่เนาะจ้าว่าสูตรของแอดจอยนี่เวลาเขาเข่าเขาก็สิเข่าได้แบบต่อเนื่องแต่เวลาเขารุดนี่คือเขาก็รุดได้แบบต่อเนื่องแบบนี้เลยจ้ะแต่ช่วงนี้ก็โอ้โหหัวสิปวดตามเลยกับแนวทางนิเคอิจับเส้นทางของเขาบ่ถือกับพี่พี เอฟ ซี จ้าช่วงนี้โอ้โห ให้สูตรให้สูตรเดิมเขาวิ่งไปออกสูตรใหม่พอให้สูตรใหม่เขาก็วิ่งมาออกสูตรเดิมอือหือ ให้รอบเช้ามาออกรอบบ่ายให้รอบบ่ายมาออกรอบเช้าโอ้ ยอมจ้ะช่วงนี้ยอมนิเคอิจ้ะ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สำหรับรอบบ่ายจะแปดเจ็ดลูด ซ้ายลูดเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบรอบเช้ารอบบ่ายการนำไปลูดได้เนาะจ้าทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเนาะจ้า เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะพี่พี เอฟ ซี จ้าผิดพลาดหมดไหนแอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆจ้ะช่วงนี้แนวทางนิเคอิของแอดจอยนี่คือบอกเลยว่าไปได้แบบตะเปะตะปะจริงๆจ้ะ เขาแบบกระปิดกระปอย แปดห้า แปดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ตัวเด่นตัวเน้นจ้าเจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ แปดหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งสอง สองศูนย์ สองห้า สองหก นี่คือแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ยี่สิบหกเนาะจ้ามื้อนี้ก็มื้อสุดท้ายแล้วเนาะจ้าก็มารอลุ้นกันอีกที่หนึ่งเนาะจ้าสิเป็นแนวใดเนาะจ้าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยกลับขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้า เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้าขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆจ้าสำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า